โลกสมัยใหม่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงที่ท้าทาย อีกทั้งการเปลี่ยนแปลงเป็นไปอย่างรวดเร็ว โลกเคลื่อนสู่สังคมความรู้ ทักษะที่จำเป็นในสังคมความรู้ คือทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะในการเลือกสรรและประมวลข้อมูลข่าวสารที่มีอยู่อย่างมากมาย ทักษะการเรียนรู้ในปัจจุบันไม่ใช่ทักษะการท่องจำอีกต่อไป แต่ในสภาพปัจจุบันครูยังสอนด้วยวิธีการบรรยาย โดยยึดเนื้อหาจากหนังสือเรียนเป็นหลัก ไม่ได้เรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ในการจัดการเรียนการสอนในยุคนี้ จึงควรให้ผู้เรียนเกิดการสร้างทักษะแห่งอนาคตใหม่ ให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะพื้นฐานที่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในศตวรรษที่ 21 ได้ ดังนั้น โรงเรียนบ้านบึงตะโกนธนาคารกรุงเทพ1 จึงได้มีแนวความคิดในการดำเนินการ และการจัดกิจกรรมให้กับผู้เรียน ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 สู่การปฏิบัติ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะจำเป็นของโลกในศตวรรษที่ 21 โดยทางโรงเรียนบ้านบึงตะโกนธนาคารกรุงเทพ1 ได้ดำเนินการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 สู่ห้องเรียน โดยยึดหลัก 3R 8C โดยมีการจัดกิจกรรม 3R ดังนี้คือ กิจกรรมตามโครงการ อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ในโครงการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนสู่มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. การจัดกิจกรรมภาษาไทยและภาษาอังกฤษวันละคำ 3. กิจกรรมเขียนตามคำบอกในรายวิชาภาษาไทย 4. กิจกรรมท่องแม่สูตรคูณ และ 5. กิจกรรมโครงงานคุณธรรมทุกระดับชั้น ส่วนในด้านการจัดการเรียนการสอนในด้าน 8C นั้น ทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะทางด้านการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และทักษะในการแก้ปัญหา ทางโรงเรียนได้ดำเนินงานกิจกรรมในการเรียนการสอนในกลุ่มสาระวิชา 8 สาระ กิจกรรมค่ายวิชาการในโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เรียนฟรีอย่างมีคุณภาพ และกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตามโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านที่ 2 ทักษะทางด้านการสร้างสรรค์และนวัตกรรม โรงเรียนได้ดำเนินงานจัดกิจกรรมโครงงานเพื่อการเรียนรู้ ตามโครงการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนสู่มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกิจกรรมคุณธรรมสพฐ 1 โครงงาน 1 ห้องเรียน ด้านที่ 3 ทักษะทางด้านความเข้าใจ ความต่างทางวัฒนธรรม ต่างกระบวนการทัศน์ โรงเรียนได้มีการเรียนร่วมของเด็กบกพร่องทางการเรียนรู้ ได้จัดกิจกรรมวันสำคัญในโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตามโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่วนด้านที่ 4 ทักษะความร่วมมือ การทำงานเป็นทีม และภาวะผู้นำ โรงเรียนได้มีกิจกรรมประชาธิปไตยในสถานศึกษา ในโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีกิจกรรมเวรสีตอนเช้า กิจกรรมดุริยางค์ กิจกรรมหัวหน้าห้องและรองหัวหน้าห้อง รวมไปถึงโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตามโครงการคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านที่ 5 ด้านทักษะการสื่อสาร สารสนเทศ และรู้เท่าทันสื่อ โรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์ มีกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ด้าน ICT กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ด้านที่ 6 ด้านทักษะด้านคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ผ่าน ICT DLIT ในโครงการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนสู่มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์ ให้เด็กมีการสืบค้นคว้าข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเพื่อประกอบการเรียนรู้ ด้านที่ 7 ด้านทักษะอาชีพและการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดการเรียนรู้หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มีการจัดการเรียนการสอนดนตรีไทย ด้านที่ 8 มีคุณธรรม มีเมตตา กรุณา มีระเบียบวินัย ซึ่งเป็นคุณลักษณะพื้นฐานสำคัญของทักษะข้างต้นทั้งหมด และเป็นคุณธรรมที่เด็กไทยจำเป็นต้องมี โรงเรียนมีการจัดรายวิชาอบรมคุณธรรมจริยธรรม มีการจัดกิจกรรมสมุดบันทึกความดี การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน และกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ในโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ค่ะ ด้วยทางโรงเรียนบ้านบึงตะโกนธนาคารกรุงเทพ 1 หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดกิจกรรม 3R 8C จะเป็นประโยชน์แก่การพัฒนาการเรียนรู้ และส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ขอขอบคุณค่ะ